สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยวนี้ผมมีหุ่นแปลงร่าง สุด cute นะครับ <laughs> มาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้พี่น้องอาจจะแอบรู้สึกว่ามันคล้ายกับเจ้าตัวโรโบทัคที่ผมได้ทำคลิปให้ได้ชมไปคราวก่อนๆแล้วนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวน้องหมาแดงเนาะแล้วก็ตัวอีกาดำอะไรครับ ซึ่งจะคล้ายกันก็ไม่แปลกหรอกเพราะจริงๆเจ้าตัวนี้คือมันจะเป็นเหมือนซีรีส์ที่ฉายก่อนเจ้าตัวโรโบทัคหนึ่งปีนะครับ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า b - robo KABUTACK นะครับ ตัวนี้จะเป็นหุ่นตัวเอก ของเรื่องนะครับ จะมีชื่อว่าคาบูทัคเลยนะครับ ตัวดีทรงดีไซน์อะไรเงี้ยก็จะมาในลักษณะของความเป็นด้วงอะไรเงี้ยตามชื่อของเจ้าตัวหุ่นเลยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าลูกลงลูกเล่นอะไรเงี้ย ความแจ๋วของมันอะไรเงี้ยคือมันก็จะไม่หนีจากโรโบทัคเลยนะครับ ก็คือมันจะมีลูกเล่นหลักคือสามารถแปลงร่างจากเจ้าหุ่นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักประมาณนี้ก็คือในโหมด normal นี้นะครับไปเป็นโหมดซูเปอร์ได้ก็คือเป็นหุ่นที่เท่ๆขึ้นมานะครับ แต่ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยกับเจ้าตัวโรโบทัคก็คือเจ้าตัวคาบูทัคเนี่ยมันจะเน้นการเปลี่ยนร่างด้วยระบบ transform นะครับ ซึ่ง ตัวโรโบทัคเราจะใช้วิธีการถอด ชิ้นส่วนใช่ไหมแล้วก็เอามาแปะแล้วก็ยึดต่อกันด้วยระบบระบบแม่เหล็ก แต่เจ้าตัวคาบูทัคตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ใช้วิธีการแบบนั้นนะครับ ก็คือจะเป็นเน้น transform เหมือน Transformer เลยอะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นแปลงร่างยากเย็นอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองนอกจากในกลุ่ม ซื้อขายของเล่นมือสองซึ่งกลุ่มอะไรผมก็ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมันเวลาไปเจอเนี่ยมันจะแบบหลากหลายกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ได้พี่น้องใจดีปล่อยมาให้ในราคาที่ถูกมากอีกแล้วตัวนี้ รวมส่งแล้วรู้สึกจะสองร้อยบาทเองนะครับ คือจะได้ตัวที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยตัวของเล่นในซีรีส์นี้เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่มันจะมีของที่ มีขาดหายไปบ้างอะไรประมาณนี้คือของไม่ครบนะครับ อย่างแรกที่จะหายบ่อยก็คือตรงตรงส่วนหมวกตรงนี้ เพราะตรงส่วนหมวกตรงนี้มันสามารถถอดออกมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ บางทีเวลาเป็นของมือสองมาของก็อาจจะไม่ครบนะครับ ก็ ตรงนี้หายไป แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นชิ้นอาวุธนะครับจะเป็นชิ้นนี้จะเป็นคล้ายๆดาบหรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ หมวกเนี่ยยังพอเจอบ้างนะครับ เวลาขายจะมีมาทั้งตัวแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่า เจ้าตัวเนี่ยไอตัวอาวุธดาบเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ ตัวนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูก แล้วก็ได้ของครบด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกความหลวมของข้อต่อต่างๆ เพราะตัวนี้มันจะเป็นการเล่นแบบเน้น transform ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะเลี่ยงไม่ได้กับการหลวมอะไรเงี้ยของตามข้อต่อตามตัวอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ ในส่วน ต่างๆเนี่ยมันมีการแก้ไขมาให้บ้างแล้วนะครับคือไม่ไม่รู้ว่าพี่น้องเขาแก้ไขมาให้เองหรือว่า เขามีการแก้ไขมาก่อนแล้วคือมันบางจุดเนี่ยเขาจะหยอดน้ำยาแก้หลวมอะไรประมาณนี้มาให้แล้วมันมันเลยทำให้ข้อต่อแน่นเนี่ยอย่างเวลาจุดหมุนเห็นไหม ซึ่งบางจุดอาจจะมีหลวมบ้างแต่ก็ถือว่าไม่หลวมน่าเกลียดนะครับก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็แต่ตัวนี้ผมมีการทำเพิ่มนิดนึงนะครับคือจริงๆของที่ได้มาก็สภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงสติ๊กเกอร์นะครับตามแขนขาอะไรเงี้ยที่มันเป็นสีเงินอะไรเงี้ยมันจะหลุดลอกนะครับก็คือตัวนี้มันนอกจากจะใช้การทำสีมาในบางส่วนแล้วอะไรเงี้ย ก็จะมีการใช้สติ๊กเกอร์แปะมาเพื่อเพื่อเพิ่มรายละเอียดไปด้วยแต่ว่าอย่างพอมันเวลาผ่านไปนานๆใช่ไหมสติ๊กเกอร์ก็จะมีหลุดลอกนะครับผมก็เลยจัดการถอดทิ้งเออลอกทิ้งไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำสีใหม่อย่างตรงแขนเนี่ย ก็จะระบายสีใหม่ไปเลยให้มันเป็นสีเงินนะครับสองข้างเลยนี่ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ตรงหัวเข่าหัวเข่านี่ก็เหมือนกันตอนแรกก็จะแปะเป็นสติ๊กเกอร์มานะครับแล้วก็จะมีลายตรงหัวเข่าตรงนี้จะเป็นวงกลมสีเขียวผมก็จัดการลอกทิ้งไปนะแล้วก็ระบายสีเงินลงไปก่อนแล้วก็จะใช้เป็นไอเม็ด เขาเรียกอะไรเม็ด <laughs> เหมือนเอาไว้แปะประดับอะไรเงี้ยของที่ผู้หญิงเขาซื้อมาใช้กันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมขโมยของคุณภรรยามานะ <laughs> เอามาแปะแต่ว่าสีเขียวไม่มีก็ใช้แปะสีฟ้าไปก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ว่าส่วนอื่นที่สติกเกอร์เขาแปะมาแล้วไม่ถึงกับขั้นแย่มากไม่หลุดลอกมากเนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็มันจะลอกๆแล้วเหมือนกันแต่ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่ผมก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ อ่านี่ detail ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ตัวคาบูทัคก็จะมีชิ้นส่วนของโลหะเหมือนกับเจ้าตัวโรโบทัคนะมันจะมีเท่าที่ดูก็คือจะมีช่วงลำตัวนะครับแล้วก็ตรงเท้าตรงนี้จะมี อ่าเหล็กน้ำหนักตัวมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกจะเบากว่าตัวโรโบทัคนิดนึงเพราะโรโบทัคมันจะค่อนข้างแบบ เหล็กมันจะก้อนใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยจะน้ำหนักอาจจะเยอะกว่าแต่ว่าของเจ้าตัวคาบูทัคเนี่ยจะมีข้อดีคือมันสามารถจุดขยับมันจะเยอะกว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบจุดพับจุด อะไรประมาณนี้ดูเหมือนจะเยอะกว่าอย่างช่วงขาเนี่ยของเจ้าตัวโรโบทัคจะขยับไม่ได้เลยนะครับก็แต่ว่าของ โรโบทัคจะสามารถ ขยับอย่างนี้ได้นะแล้วก็กางกางออกหุบเข้าได้นิดหน่อยหัวเข่าตรงนี้ก็สามารถขยับได้นิดนึง ข้อเท้าตรงนี้ก็สามารถขยับได้เพราะว่ามันเอาไว้ transform ด้วยก็เลย ทำให้ตรงนี้มีจุดขยับไปด้วยนะครับก็แจ๋วดีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว detail ของเจ้าตัวคาบูทัคตัวนี้นะครับเอาอาวุธมาเสียบไว้อย่างนี้ไม่รู้ในเรื่องผมไม่ได้เคยดูนะก็ไม่รู้ว่าในโหมดเนี้ยไอตัวอาวุธเนี้ยมันใช้อย่างนี้ได้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างโรโบทัคเนี่ยอาวุธมันจะกลายไปเป็นหางใช่ไหมตอนมันเป็นตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็เลยเอ่อมันจะเสียบเหน็บไว้ที่ก้นอะไรเงี้ยแต่ตัวโรโบทัคเนี่ยมันจะ ไม่มีที่เสียบมันก็จะเอามาถืออย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ผมจะเอาตัวโรโบทัคมาเทียบให้ดูนะครับนี่ เจ้าลูกหมาน้อยของเรา ตัวในโหมดอ่า normal นะครับ ขนาดจะใกล้เคียงกันนะเนี่ยเท่าที่ดูก็คือแต่ว่าเหมือน ตัวคาบูทัคหน้าเนอร์อะไรมันจะเล็กกว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็สเกลตัวสัดส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเป็นหุ่นตัวสั้นขายาวใช่ไหมแต่ว่าของเจ้าตัวไอ้ลูกหมาน้อยโรโบทัคเนี่ยมันจะเหมือนตัวอ้วนๆตันๆเท่ากันหมดทั้งตัวเลยนะครับก็น่ารักเป็นคนละแบบนะครับผมว่ามันก็ดูค่อนข้างโอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นหุ่นตัวเอกของทั้งสองสองภาคเลยนะครับก็ได้มาเนี่ยก็ควรจะมีทั้งคู่อะไรเงี้ยมันจะได้จัด วางแล้วมันจะดูเท่ๆดีอะไรเงี้ยครับไม่มีเพื่อนไม่เป็นไรนะแต่ว่าเนี่ยพอได้พระเอกมาทั้งคู่ก็ค่อนข้างจะแจ๋วอยู่นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น detail คร่าวๆของเจ้าตัว ร่าง normal mode นะครับของเจ้าตัวคาบูทัคนะครับเดี๋ยวผมจะไปแปลงร่างมันนะครับแล้วก็มาดู detail ในร่างของ super mode นะครับในร่างหุ่นยนต์สุดเท่กันต่อเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา transform เจ้าคาบูทัคนะครับจากโหมด normal ไปสู่โหมดเอ่อ super กันนะครับวิธีการ transform นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะบอกไปทีละจุดทีละจุดแล้วกันเนาะอ่าเริ่มต้นนะครับเรามาถอดหมวกตรงนี้ออกก่อนนะครับอ่ะแยกไว้ก่อนนิดนึงนะ ทีนี้เราก็มากางช่วงแขนของเจ้า คาบูทัคตัวนี้ออกจากกันประมาณนี้นะครับตรงแขนเนี่ยจะสลับไปเป็นส่วน ขานะครับแล้วก็เท้าของเจ้าโหมดซูเปอร์นะครับวิธีการ transform คือของเจ้าตัวนี้ก็คือเหมือนมันจะพลิกด้านนะครับเอาบนลงล่างเอาล่างขึ้นบนอะไรประมาณนี้นะ อ่าแล้วเราก็พับขาขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เลื่อนตรงช่วงขาตรงนี้ ออก อ่าประมาณอย่างนี้ เหมือนยืดออกไปให้มันให้มันดูยาวขึ้นนะครับมันจะได้อ่าสูงขึ้น ประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้แหละที่บอกว่ามีปัญหาหน่อยนึงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น เอ่อของเล่นเก่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ระบบการ transform ตรงบริเวณขาตรงเนี้ยด้วยการใช้วิธีการดึงสไลด์มาเนี่ยคือมันมีการหลวมเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่านี้คือ ได้มีการแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เลยค่อนข้างแน่นขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยเวลายืนมันก็จะได้แบบเนี่ยไม่ตกอะไรเงี้ยซึ่งไอตัวตอนตอนตอนของเจ้าตัวลูกหมาโรโบทัคเนี่ยมันจะดีกว่านะครับเพราะว่าโรโบทัคมันจะใช้วิธีการพับ จากสั้นๆไปเป็นยาวๆใช่ไหมมันก็เลยทำให้ ความหลวมตรงนี้มันมันมันเลยไม่ใช่ปัญหามันเลยไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าเนี่ยอย่าง พอเจ้าตัวของคาบูทัคตัวนี้เราก็ต้องแบบ เอ่อเจอปัญหาเรื่องหลวมนิดนึงแต่ก็แก้ได้ไม่ยากมากนะครับก็ใช้ไอ้น้ำยาแก้หลวมหรือว่าก็กาวช้างก็ได้ทาเคลือบตรงแกนนิดนึงนะครับมันก็จะสามารถอยู่ได้แล้วประมาณนี้โอเคจัดให้มันดีๆยืนนี่ก็คือส่วนของช่วงขานะครับต่อไปช่วงแขนข้างบนตรงนี้นะครับก็คือช่วงขาของในร่าง normal อะไรเอ้ยเออร่าง normal ถูกแล้ว เราก็กางมันออกอย่างนี้ อ่าเวลาเรากางเนี่ย ช่วงตัวตรงนี้จะสไลด์ลงมาด้วยหน่อยหนึ่งนี่เห็นไหมมันก็จะเปิดตรงนี้ออกมาจากนั้นเราก็ สไลด์มันลงนะครับ ตรงนี้จะแน่นนิดหนึ่งอะไรเงี้ยผมเคยดูใน review ของต่างชาติอะไรเงี้ยนะครับ รู้สึกว่าบางทีบางเจ้าก็จะหลวมอะไรเงี้ยแต่ว่า ของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างแน่นนิดนึงแต่ว่าก็จะมีปัญหานิดนึงพอใช้วิธีการสไลด์อย่างนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหม ข้างในก็จะมีจุดถลอกนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้มันคงจะเลี่ยงยากเลยเนาะใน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 การ transform ประเภทนี้นะครับจากนั้นเราก็ พับแขนตรงนี้ลงมาแล้วก็หมุนเอาชิ้นตรงที่มันมีลายสีแดงๆตรงนี้นะครับมาไว้ด้านหน้าแล้วก็เลื่อนตรงนี้ลง พับตรงช่วงเท้าตรงนี้นะครับขึ้นอย่างนี้ก็จะเจอมือของเจ้าตัว คาบูทัคซ่อนอยู่นะครับแล้วก็หมุนแล้วก็ดึงมันลงมาให้แขนมันยาวขึ้น ประมาณอย่างนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับก็ พับมันลงมาแต่ตรงนี้ค่อนข้างแน่นนิดนึงต้องจับแล้วช่วยๆมันหน่อยนะครับไม่งั้นอาจจะแกนตรงนี้อาจจะหักได้ตรงนี้ จากเดิมน่าจะหลวมมานะครับแต่ว่าพี่น้องเขาอาจจะใช้น้ำยาแก้หลวมแก้มาให้แล้วเลยทำให้ ตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรง เล่นแล้วไม่ค่อย มีปัญหาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็พับเท้าขึ้นเหมือนเดิมหมุนลงมาแล้วก็ยืดช่วงแขนลง ตรงนี้ก็จะ ยืดยากนิดนึงเพราะมันจะแน่นๆนี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของลำตัวนะครับแล้วก็แขนขาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะกางหัวขึ้นมานะครับหัวจะซ่อนอยู่ในลำตัวนะก็คือเราเปิดตรงนี้ออก นี่ตรงนี้จะมีหัว ของร่างเท่ซ่อนไว้ เปิดมาก็ได้ประมาณอย่างนี้ก็จะโชว์ส่วน หัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็จัดการ transform นะครับเจ้าคาบูทัคมาสู่โหมดซูเปอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ รูปร่างหล่อเลยนะครับดูดีเลยแหละแบบ เอ่อเป็นซีรีส์ก่อนโรโบทัค เอ่อก็จริงนะแต่ดีไซน์อะไรประมาณนี้มันก็ดู ไม่ได้เท่น้อยกว่าเจ้าตัวโรโบทัคเลยนะครับเจ้าตัวคาบูทัคตัวนี้หน้าตานี่เป็น มีเขาด้วงแบบเห็นชัดเลยก็คือเขาน่าจะเอาต้นแบบจากด้วงคาบูโตะอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยจะมี อ่า feel feel ยังไม่รู้ตัวนี้ clock up ได้ป่ะนะ <laughs> นะครับแบบเหมือนในเรื่องไอ้คาเมนไรเดอร์คาบุโตะอะไรประมาณนี้นะตัวก็จะเป็นเหล็กๆเลยเนี่ยชิ้นส่วนมันก็จะแบบตรงเนี้ยจะเป็นเฉพาะท่อนหน้าตรงเนี้ยจะมีความมันจะเป็นโลหะนะครับก็จะมีน้ำหนักนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเท้าตรงนี้ อ่าก็จะเป็นโลหะแข็งๆเวลาเรายืนเนี่ยมันจะพอฐานตรงเท้ามัน อ่าหนักอ่ะ หุ่นก็จะไม่ค่อยล้มละ แบบน้ำหนักมันจะโดนเทมาข้างล่างอะไรเงี้ยนะครับก็แจ๋วเลยนะครับก็ตัวนี้จุดขยับค่อนข้างเยอะนะนี่หัวก็สามารถบิดได้หมุนได้นะครับแล้วก็แขนก็ ยกขึ้นยกลง หมุนได้รอบแหละจริงๆตรงนี้คือที่บอกว่าพี่น้องเขาแก้ไขมาให้ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึง นะครับแล้วก็ข้อศอกก็พับอย่างนี้ได้ตรงข้อมือหมุนได้ตัวนี้จุดขยับจะเยอะกว่าโรโบทัคเยอะเลยเพราะว่าเขาใช้วิธีการ transform เนาะไม่ได้เป็นการแบบยึดติดกรอบเดือยด้วยแม่เหล็กอะไรประมาณนี้มันทำให้จุดขยับอาจจะแบบอิสระได้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงตัวก็บิดไม่ได้เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ขากลางหุบได้ประมาณนี้หัวเข่างอได้อย่างนี้ ตรงข้อเท้าก็ได้นิดหน่อย นะครับประมาณนี้เพราะมันเอาไว้จริงๆเอาไว้ transform อ่ะมันมันพับไปด้านหลังไม่ได้แต่มันงอขึ้นมาด้านหน้าอย่างนี้ได้ประมาณอย่างนี้นะครับก็หล่อดี นะครับอันนี้จะเป็นจุดขยับทั้งหมดแล้วก็คือตัวนี้ action น่าจะ ได้เยอะกว่านะได้เยอะกว่าเจ้าตัว โรโบทัคค่อนข้างระดับหนึ่งเลยแหละเยอะกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับเอาอาวุธมาใส่สักนิดนึงแล้วกัน เริ่มต้นจากดาบก่อน ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ตรงหมวกชิ้นนี้ที่เราถอดออกมาเราสามารถเอามาใส่ ที่มือข้างซ้ายได้มันเป็นโล่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะในเรื่องก็อย่างที่บอกไม่เคยดูนะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะเอาไอ้ตรงที่มันเป็นรูๆเนี่ยเสียบเข้าไปกับตรงเนี้ยแล้วก็กดลงไปข้างล่างนิดนึงมันก็จะล็อกได้นิดเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแน่นมากแต่มันก็อยู่นะนี่ ประมาณอย่างนี้ อ่ะ เท่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวโรโบทัคมาเทียบให้ดู อ่ะแต่แต่พอเอ่อ transform มาเป็น super mode แล้วเนี่ยไอตัวเอ่อโรโบทัคอ่ะจะกลายเป็นตัวใหญ่กว่าคาบูทัคนะเพราะว่าคาบูทัคมันกลายเป็นตัวเล็กกว่าซะงั้น <laughs> นะครับก็เวลายืนมันเลยกลายเป็นแบบสเกลไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันดูเหมือนจริงๆมันควรจะตัวเท่ากันอะไรเงี้ยนะแต่ว่านี่มันกลายเป็นว่าเจ้าตัวโรโบทัคเนี่ยตัวใหญ่กว่าคาบูทัคระดับนึงเลยแหละเนี่ยเห็นไหมสูงกว่าแบบ เกือบข้อนิ้วอะนะครับก็เลยเออตรงนี้จะเป็นจุดเสียนิดนึงของการคู่กันแต่ว่าเอ่อถ้าซื้อหุ่นในลายของเจ้าตัวโรโบทัคเองเอ้ยคาบูทัคเองอะมาเล่น ด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็สเกลเดียวกันไล่ๆกันนะครับก็ลูกเล่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันสนุกเหมือนกันก็คือการใช้วิธีการ transform อะไรประมาณนี้ซึ่ง ตัวนี้ถือว่าเด็ดนะครับเด็ดอีกตัวหนึ่งเลยแหละถ้าเกิดมีโอกาสเจออะไรเงี้ยนะครับแบบผมแนะนำเลยนะว่าควรจะเก็บเลยนะครับตอนนี้ในบ้านเราก็มีมือสองปล่อยๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าราคาก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับสามารถเก็บได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของครบไหมอะไรประมาณนี้ก็ลองหาหาดูแล้วกันนะครับว่าเอ่อ จะจะสามารถหาแบบของครบได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆคือถ้ามันราคาสูงกว่านี้สักนิดนึงก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะซื้อได้ซื้อได้นะครับประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว b - robo คาบูทัคนะครับเจ้าตัวคาบูทัคด้วงแดงของเรานะครับก็ถือว่าเต็มสิบผมให้ล้านคะแนนเหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรชอบอะไรที่มัน cute ๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยประมาณนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเทใจให้มันเยอะหน่อยแต่ว่าตัวต่อๆไปยังไม่รู้นะว่าจะเก็บด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า เออมันหนึ่งด้วยความที่มันหายากอะนะแล้วก็หาของครบๆอะไรประมาณนี้ลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเก็บก็อาจจะ เอ่อเอาไว้เป็นเรื่องของดวงชะตาแล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดมันมันมันได้บังเอิญได้มาก็ก็จะเก็บแล้วกันนะครับอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้โอเคขอบคุณพี่น้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับมีผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดถูกสลับกันไปสลับกันมาบ้างอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาชม มีหุ่นตัวไหนมาให้ชมกันอีกนะครับยังไงลองมาติดตามรับชมกันนิดนึงแล้วกัน ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็คลิปนี้อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายครับ